สวัสดีค่ะ หัวข้อฝึกโยคะในวันนี้คือโยคะปรับสมดุลค่ะ ความสมดุลมันเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันมามันไปเนาะ เราจะรู้สึกแล้วแหละว่าแบบช่วงนี้เรารู้สึกสบายตัวเป็นพิเศษ สบายใจเป็นพิเศษ ช่วงนั้นแหละค่ะคือช่วงที่ร่างกายแล้วก็จิตใจมีความสมดุลเกิดขึ้น ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนอนก่อน <laughs> เราต้องสบายๆก่อน เรานอนหงายลงไปที่พื้น แขนข้างลำตัว เราจะเริ่มจากการขยับง่ายๆเลยค่ะ ชูแขนขวาขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ สังเกตซิว่าแค่เรายกแขนขวาขึ้นไป เราก็ได้เกร็งกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่รอบหน้าอก หลัง แขน แบบน้อยๆแล้ว เอาแขนขวากลับมาที่เดิม แขนซ้ายชูขึ้นไป แล้วลองสังเกตสิแขนที่เรายกขึ้นเนี่ย ช่วยรั้งกล้ามเนื้อหน้าอกไป จนกระทั่งกล้ามเนื้อหน้าท้องก็ได้ยืดแบบน้อยๆด้วยอีกต่างหาก เอาแขนซ้ายกลับมาข้างลำตัว ยกขาขวาขึ้น เข่าตรงได้ตรง ใครเข่าตรงไม่ได้งอเข่าไว้ได้นะคะ เราสังเกตสิแค่การที่เรายกขาไว้แบบนี้เราต้องใช้ไม่เพียงกล้ามเนื้อขา แต่กล้ามเนื้อช่วงสะโพก ช่วงหน้าท้อง ช่วงหัวไหล่ก็ยังช่วยเกร็งร่วมอีกด้วย เอาขาขวากลับวางลงไป ยกขาซ้ายขึ้น นอกจากการเกร็งแล้วแค่ยกขาขึ้นมาก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านหลังขา กล้ามเนื้อก้น ทำให้การเดินทางของเลือด และน้ำเหลืองบริเวณขา ได้ไหลลื่นคล่องตัวขึ้น งอเข่าสองข้าง เท้าวางที่พื้น ยกก้นลอยขึ้นมา พอก้นลอยขึ้นสังเกตว่าน้ำหนักมาที่มือ หลังมือ หัวไหล่ มาที่เท้า ช่วยยืดหลัง ไหล่ ไปพร้อมๆกับการให้ขาและก้นเกร็งตัว วางหลังลงมา เข่าชิดติดกัน มือวางไว้ที่กลางหน้าอกสบายๆ นึกถึงเป้าหมายของการฝึกในวันนี้ เก็บไว้ในใจ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ แขนวางไว้ข้างลำตัวมือวางข้างก้น ชูแขนขึ้นหายใจเข้า เอาแขนกลับมาข้างลำตัวค่ะ หายใจออก ชูแขนขึ้นหายใจเข้า แขนกลับมาข้างลำตัวหายใจออก อีก3ครั้งค่ะ เข้า ออก อีก2ครั้งค่ะ เข้า ออก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกมือมาวางข้างๆก้น ดันมือลงที่พื้นนะคะ คราวนี้ดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอกค่ะ หายใจเข้า เอาเท้าแปะพื้นหายใจออก หายใจเข้าดึงเข่าเข้ามา หายใจออกเท้าแปะพื้น อีก3ครั้งค่ะ เข้า ออก อีก2ครั้งค่ะ เข้า ออก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า ค้างไว้นะ เอามือเอื้อมขึ้นมาค่ะ จับหน้าแข้ง หรือว่าไขว้ไปจับข้อมือ จับข้อศอก ดึงเข่าเข้ามา ยืดหลัง เดี๋ยวเราจะฝึกลมหายใจแบบนาดีโชดานะนะคะ ไม่ต้องจำชื่อก็ได้ค่ะ จำไว้ว่าเป็นลมหายใจที่จะช่วยสร้างสมดุลในร่างกาย วิธีหายใจเราจะใช้มือขวานะคะ ใช้นิ้วเนาะ เราจะใช้นิ้วโป้งปิดรูจมูกข้างขวา เราจะใช้นิ้วนางปิดรูจมูกข้างซ้าย สลับไปสลับมาเนาะ เราจะหายใจเข้าจากขวาก่อน แปลว่าเราต้องปิดซ้ายใช่ไหมคะ จากนั้นเราจะหายใจออกผ่านซ้าย แล้วก็หายใจเข้าผ่านซ้าย ออกผ่านขวา อันนี้คือ1รอบใช่ไหมคะ เราจะทำ1เซต เราจะทำ3รอบ เข้าขวาออกซ้าย เข้าซ้ายออกขวา 1 เข้าขวาออกซ้าย เข้าซ้ายออกขวา 2 เข้าขวาออกซ้าย เข้าซ้ายออกขวา 3 นะคะ ทั้ง3รอบนี้รวมกันเป็น1เซตเนาะ แต่เราค่อยๆทำทีละเซตนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแต่ละเซต เราจะหายใจเข้า2รูจมูก แล้วเราจะปิดขวาออกซ้าย แล้วเราจะเริ่มเนาะเซตที่1เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะเวลาใช้นิ้วปิดเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องปิดแรงเนาะเรายกนิ้วขึ้นมาหน่อยตรงประมาณโคนจมูกนะคะตรงนั้นเราปิดนิดเดียวเราก็จะสามารถกั้นไม่ให้ลมหายใจเดินทางผ่านได้แล้วเนาะมือซ้ายวางสบายๆที่เข่าที่ตักค่ะ เดี๋ยวเราต้องนั่งนานสักนิดนึงถ้าใครนั่งขัดสมาธิแล้วไม่สบายหาอะไรมาลองใต้ก้นเนาะบล็อกเบาะอะไรก็ได้นะคะหายใจเข้าผ่าน2รูจมูกก่อน ใช้นิ้วโป้งปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก เริ่มเซตที่1ค่ะปิดซ้ายเปิดขวาเข้า ปิดขวาเปิดซ้ายออก เข้าผ่านซ้าย ออกผ่านขวา ครบ1รอบเข้าขวารอบที่2ปิดขวาเปิดซ้ายออก เข้าซ้าย ออกขวา ครบรอบที่2เริ่ม3เข้าขวา ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจ ออก เข้าซ้าย ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจ ออก ครบ1เซตเอามือวางที่เข่าที่ตักหายใจเข้า หายใจ ออก เตรียมตัวไปรอบที่2ขอโทษค่ะเซตที่2หายใจเข้าผ่าน2รูจมูก ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจ ออก เข้าขวา ออกซ้าย เข้าซ้าย ออกขวา สองค่ะ ขวาเข้า ซ้ายออก ซ้ายเข้า ขวา ออก เข้าขวา ออกซ้าย เข้าซ้าย ออกขวา เอามือวางแล้วหายใจสบายสบาย ลองสังเกตซิข้างขวาข้างซ้ายเราหายใจเท่ากันหรือเปล่า บางครั้งร่างกายเราจะมาฟ้องถึงความไม่สมดุลในร่างกายค่ะ ภาษาของร่างกายคือลมหายใจ เมื่อไรก็ตามที่เราทำความรู้จักกับลมหายใจ เราก็จะได้สื่อสารกับร่างกายมากขึ้น ฝึกแล้วรู้สึกโล่งขึ้นไหม ไม่ว่าจะเป็นโล่งตัว โล่งใจ หรือว่าสมองโล่ง ถ้าเกิดว่าใครฝึกเรียบร้อยแล้วลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อย ใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาถามจิ๊บได้ เขียนมาถามเพื่อนๆได้ แล้วเดี๋ยววันหลังจิ๊บมาหาใหม่ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ